อ่าเจริญพรเจริญพร
โอ้บ่ว่างเนาะตรงบ่ตรงกันปานใดเนาะปู่เนาะมาอยู่ดอกแต่ว่าก็จ้าช่วงนี้สิยากกฐินแหน่จักหน่อยปู่
ยากงาน แมน
อุ้ยเสียดายหลายปู่เอ้ยซื้อเลขบ่กลับ
มันก็เป็นจังซั่นแหละ
สุด มันก็ออก
แต่วาสนา
แม่นอยู่แล้วแต่ดวงเนาะมันว่ามันออกยากนี่ล่ะปู่
วาสนา เลข เลขเลขเอาให้เลขเลขให้สามสามงวดเลยดิมันบ่กลับบ่กลับจักงวดนะมันจะออกตัวกลับตลอดนะ
อืมค่ะ
สังเกตเบิ่งนะแต่แต่มาแต่อันเก้าหามันก็ออกหาเก้าเออ
อืม
หลังจากนั้นก็มาสองหกอืมสองหกเขาออกหกสองเมื่อกี้ก็
อืม จ้า อืม
สองสามก็ออกสามสอง
น่ะเห็นบ่มันคือออกแต่ตัวกลับแท้ล่ะปู่หึ
มันไปนั่นมันก็ตั้งกลับประเทศแหละกลับกินคน
แม่นอยู่จ้ะแต่ว่าก็นั่น
แต่ว่าเรียกเออเรียกกลับอ๋อเรียกบหลายคู่ดอก
แม่นอยู่ปู่เลขบ่หลายคู่ดอกให้กลับเอาแต่ว่าก็
เนี่ย
คือว่าล่ะเนาะอ่าเลข
ดวงดวงมันเป็นดวงวาสนาไปมัน
จ้ะ เลขอันขยันเดินคือเดินดีแท้ล่ะปู่
มันบ่นั่นเด้บ่ได้ลดด้วย
แม่แม่นอยู่จ้ะ
อืมตลอดปีนะ
ค่ะให้มาสามหกเก้าเนาะมันก็มาเข้ามาสามเนาะออกสามสอง
แม่นั่นแหละก็พยายามให้ติดหมวดนี้ไว้เรียกเลขสามตัวนี่
จ้ะ
เอาลงจนจนมันนั่นหลุดกันนะมันบ่หลุดอยู่ดิ
อืม อื
<laughs> สามหกเก้าติดไว้พยายามติดไว้ทุกทุกงวดรถ
ม แสดงว่างวดนี้ก็สิได้ติดแม่นบ่ขยันเดินนี่มีสามมีหกมีเก้านี่
แม่นก็เกือบเกือบจะหลุดแล้วแต่ยังบ่หลุดนะนะเออเพราะว่าปลายปีแล้วดิเออมันเปลี่ยนแล้วเรียกเปลี่ยนทางเดินแล้วไอ้เดี๋ยวนี้
อืม จ้ะปู่ค่ะเอ้า
อืม บรรดาเซียนทั้งหลายก็เริ่มเริ่มจากหลุดแล้วเพราะว่าเลขมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแนวทางนะเออ
แม่นแม่นอยู่ค่ะเลขก็สิออกสียากๆแหน่จั่งศูนย์สี่สี่ไปจั่งซั้นสามสองไปจั่งซั้น่
แม นแม่นนั่นแหละเลขคำนวณมันจากหลุดแล้วเออมันต้องมีเลขกันหลายๆอันสูตรมาใส่มันจังสิอยู่ได้
อืม โอ้ค่ะปู่จ้ะ
<laughs> ถ้ารุดรุดล่างก็เลี้ยวบนนะนะ
จ้ะค่ะค่ะเอาจั่งใดก็ซั้นเราตามต่อเนาะงวดวันที่สิบหกเนาะปู่เนาะ
แม่นถ้างวดนี้มันเด้เลขเลขงวดนี้มันจากมันเด้อเลขบ่หลายคู่เลขสี่คู่
จ้ะ อืมมันนี่มแสดงว่าปู่นี่คัดให้เน้นๆแล้วแม่นบ่
แม่นเน้นแล้วเพราะถ้าเมื่อเลขออกมันละไล่ไล่ไล่มันไปมันทางกันมัน มันมีเวลานะออกภาษาแล้วเวลามันไล่เบิ่งเลขหลายสูตรมามาซ้นกันนะ
จ้ะ
มาซ้นกันเดี๋ยวเลขอยู่สี่คู่เลขสี่คู่
อืม ค่ะปู่
เลขสี่คู่แต่มันนั่นมันจะจะเด่นล่างหลายกระบนนะนะถ้าไปได้ทั้งบนทั้งล่างแหละ
จ้ะ โอ้คือเลขสี่คู่นี่สิไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเด่นล่างคักกว่าแม่นบ่ปู่
แม่นเพราะอันบนมันก็มีอันทางเดินของบนอีกต่างหากด้วยอืมแต่อันเลขอันนี้มันเดินบนล่างด้วยแต่ว่าสูตรบนต่างหากก็มีนะแต่
โอ้ โอ้
มันอยากหลุดเออ การมันทางเดินไม่นะเอาคิดทางเดินเดินมาใหม่แล้วเออ
อืม ค่ะปู่
ถ้ามันแต่บ่บ่ตรงกันนะ
จ้าปู่
แต่ซีซีซีคู่อย่างมันนะอย่างมันเลขซีคู่ที่กัน
อืม อื ม
คำนวณด้วยนี่นั่นแหละ
จ้า ค่ะ ค่ะ ปู่ก็เลยจัดให้น้อยค่ะ งวดนี้ก็เลย นี่ละสี่คู่นี่ละถือก็คือ
แม่น ฉะนั้นก็แม่เรานิ่นๆแหละไม่ต้องเอานั่นเอาฉะนั้นก็คือเอาแค่ซีคู่นี่บนล่างไว้เลยนะถ้านิ่นนักล่างหลายก็บน
ค่ะปู่ค่ะ
คือกันกันนิ่นล่างกันบนนะนะ
จ้าปู่ค่ะ
เลขเด่นนั่นเจ็ดตัวเดียว
เด่นนี่ก็คือ
วันนี้
จ้า เด่นนี่คือวิ่งเนาะ
เออ
เด่นวิ่งเจ็ดตัวเดียว
เออเลขเลขเลขวิ่งมันเด่นตัวเด่นมันน่ะคือเจ็ดเจ็ดมันไปได้บนล่างนะมันน่ะไปได้ทั้งบนทั้งล่างมันก็เลยเป็นตัวเด่นนะ
ค่ะ ค่ะปู่ จ้า
เขาเลยจับเขาเลยจับเอาตัวเด่นมามาหาสูตรสูตรเด่นนี้กัน
จ้า ค่ะปู่
คือ เลขสองสูตรเนี่ยอืมเจ็ดกับหกอืมมันมันจะมาตัวหนึ่งหรืออาจมาสองตัวนะเขาก็เลยเอาเจ็ดเด่นเจ็ดนะเออเจ็ดลงตัวเดียวอะไร
ค่ะ จ้า จ้าปู่ ค่ะ
แล้วก็สูเออสูตรหนึ่งมันหากับสี่เออก็เดินดีนะทางเดินมันนะ
อืม ค่ะปู่
เออ
จ้า
เขาก็เลยจับใส่เออเลยจับใส่กันเลยนะ
โอ
จับใส่กันได้เลข้สี่สี่คู่
จ้า ค่ะ
คือเจ็ดห้าเจ็ดสี่
เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสี่
หกห้าหกสี่มีสี่คู่แหละเลขนะ
หก หกห้า หกสี่ อือ หก
แม่น
หกสี่สมามักแท้เนาะงวดว่างหันมักหลาย
งวดงวดนี้ทางเดือนดีเด้อทางเดือนนะเออน่าน่าจะมานะเลขเลขเลขสี่โตดิเออ
อืม จ้า ค่ะ
หมุนได้หมุนหล่นนะ
จ้า แต่ก็ให้กลับไปกลับมานำเนาะปู่
แม่นแต่ว่าคิดว่างวดนี้อาจอาจบ่อาจละนานนาตรงหลายหลายกว่าหน้ากลับงวดนี้เพราะเพราะมันมันมันออกกลับหลายหลายงวดแล้วนะออกกลับสามงวดแล้ว
จ้าปู่
งวดนี้อาจจะตรงนะเพราะว่าเอากับเบิ่งกันทางเดือนเลขด้วยกันงวดนี้
อืม ค่ะ
อืม
จ้าจ้า
ให้ตัวตรงนักก็ฮักนักก็ตัวกลับก็ได้นะ
จ้า
และงวดนี้
อืมค่ะ แต่ว่าให้หนักล่างบนนี่ซื้อกันไว้
แม่นกันจังน้อย
จ้า อืม ค่ะ ฟังปู่เว้าเอาเด้อค่ะ จ้า นี่ล่ะ ตัวเลขบ่หลายหางงวดนี้แข็งๆเลยตัวนี้
แม่นคือ
อืม จ้า
อ่าอาจจะมานะถ้ามาสามตัวคือมาเก็บหกสี่นี่ได้เด้เออ
อืม จ้า เอาเจ็ดใส่เป็นหลักร้อยแม่นบ่ปู่ ถ้าแม่นว่าสิมาสามตัว
แม่นคือเลข คือคิดว่าเลขเลขสี่ตัวเป็นตัวไม่ใช่ตัวเด่นนะเออถ้าถ้ามันมาบนนะสมมติเนาะสมมติ
อืม จ้า
ถ้ามันขึ้นมาบนตามเนี่ยเนี่ยล่างล่างจะมีอยู่แล้วสี่คู่เนี่ย
โอ้ จั่งใดก็มาให้เห็นสี่คู่นี่ลัง
คิดว่านั่นแหละ
อืม
คำนวณมันนั่นทางเดือนมันดีอยู่นะ
จ้า ค่ะโอ
เอาไหม้
ค่ะปู่
นั่นแหละ
จ้า
อาจมาทั้งบนทั้งล่างนะเลขสี่คู่นี่นั่นแหละ
จ้า ค่ะ ปู่ ค่ะ ถ้าแม่นว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากติดต่อนี่ปู่ให้เบอร์โทรได้บ่ หรือว่า
มันนั่นบ่ค่อยมีเวลาดอกคือกัน แต่ <laughs> ช่องแก่ยังเวลาบ่ค่อยตรงกัน
แม่นอยู่แม่นอยู่ปู่จั่งใด
เออ พอผู้ ผู้ก็ยากยากกิจของสมมาหลาย
ค่ะแม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่เนาะ
ว่างๆจังมาคำนวณให้นะเออก็ไปผ่าน
อืม
สาวนาก็ได้เออ
จ้าทางช่องก็ได้เนาะตามทางนี่ล่ะคันว่าจั่ง่ใด
แม นเออมีหยังก็ฝากไว้ก็ได้นั่นแหละเออ
จ้าค่ะก็มีหยังก็ฝากสาวนาผ่านหาปู่ก็ได้เด้อ
แม่นเรียกได้วิ่งเรียกหยังก็หาให้ดอก
จ้าค่ะปู่คันผู้ใดอยากได้ได้เลขวิ่งตัวเดียวก็ทักทายสาวนามาได้เด้อเดี๋ยวสิ
นั่นแหละ แม่น
ติดต่อปู่ให้
อยากได้บนก็สิเฮ็ดให้บนเออ
จ้าค่ะปู่จั่งใดก็ได้เนาะ
เออถ้าถ้าถ้าออกพรรษามันก็มีเวลาหลายนะเออมันนั่น
อืมเข้าใจ
ส่วนมาก เขาหลายหลายบ่เข้านะเขาหลายก็หลุด
จ้า ค่ะแม่นอยู่
ที่เรียกปูมาเนี่ยปูมา ปูเขาซองมาว่ามันสามปีบ่สี่ปีนะ
อืมจ้าแสดงว่าเดินดีอยู่
เออ ถ้าหลุด แม่น
อืมจ้าปู่กันจั่งใดก็
ถ้า ถ้าเช้านี่มาสามงวดเลยเออสามงวดนี่ออกตัวกลับนะ
โอ้ค่ะปู่จ้า
เรียกก็บ่หลายคู่ดอกอืมเป็นแนวทางได้เด้อ
จ้า เนาะแนวทางเด้อปู่เพิ่นก็ยังย้ำอยู่แนวทางแต่ว่าค่อนข้างมั่นใจอยู่ดอกสี่คู่นี้เนาะปู่
แม่นถ้าออกพรรษามันเวลามันหลายแน่แล้วก็เลขเดี๋ยวนี้มันก็
ค่ะ
อัน เลขฟันเลขนั่นเลขนี่เนี่ยก็เบาๆเพราะว่า ปลายปีนี่เออปลายปีมันเลขมันจะอันไปทั่วทิศทั่วแดนนะ
จ้า
นะ
มันสิเปลี่ยนแหน่จักหน่อย
ตาม แม่น
อืมค่ะปู่
ถ้าทั้งเดือนดีๆทั้งเดือนละหลายงวดนะ สิบงวดยี่สิบงวดเนี่ย พอเบาๆได้นะหาแนวทางอื่นใส่เลยนะถ้าผสมกันจัก
อืม
ยี่สิบสูตรสามสิบสูตรนี่อย่าอย่ามาลงนะมันเปอร์เซ็นต์มันลดหลาย
ค่ะปู่อืมจ้าอันนี้ก็อ่าปู่เพิ่นก็เฮ็ดสูตรหวยเนาะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังจั่งใดก็
แม่นนั่นแหละถ้าเลขหมวดมีสูตรสองสูตรเนี่ยสองสูตรสามสูตรนี่มานี่เปอร์เซ็นต์ลดหลายนะ
จ้า จ้าค่ะปู่
ตามที่ปูเฮ็ดมานะ
จ้าค่ะแต่ก็เล่นให้มีสติ
ลังเกียเลขเออเลขสองตัวมาตัวนี่ กูก็เคยได้อัน สามสิบงวดมันได้ที่เดียวแล้วนี่ได้สูตรเดียว
อืม ค่ะ ค่ะปู่อืม
อืม ปีกายปีก้อนนี่ดังครับสองตัวมาตัวนี่บ่รู้จักเกียสามสิบงวดเขาอืม
จ้าโอ้
เขาจะเลยมาปล่อยสูตรในหมู่ไปเลย
อืมสุดยอดเดะนี่เนาะปู่เนาะ
นั่นแหละแต่มันมันบ่ใครนั่นดอกซุมื้อย่างหลายก็สิบกว่างวด
จ้า
เออหางวดหกงวดก็รู้แล้วทั้งทั้งเดือนแรกมันเป็นจังซั่นนี่เดียวเดี๋ยวนี้อืม
ค่ะ อืมจ้าปู่
มันซับหน้าสลังงานแม่น
ค่ะจ้า
ถ้าเฮาเฮารัดบ่ทันมันก็ไปทั่วทิศทั่วแดน
จ้าปู่ ค่ะค่ะ
นั่นล่ะปลายปีมากเบาๆไว้นะเฮ็ดสูตรเรียก
จ้า ค่ะเล่นให้มีสติเนาะปู่เนาะใดก็
เป็นเนี่ยตัวเด่นปูน่ะเกตหารถปูว่า
จ้าโอ้
เกตหาหกหานี่แหละปูมักละ
เจ็ดห้า เจ็ดห้าหกห้าปู่มักเด้อค่ะอันนี้มักส่วนตัวเนาะ
อืม แม่นมาหันก็มาหันก็มักกันสามเออสามหนึ่งหนึ่งสามน่ะ
จ้า ถัดมาสามสองจ้อย
นั่นแหละครับแม่นตามักมักที่สุดคือ คือเลขเลขเด่นเฮาอันเลขยันมาสามหกเก้าบ่ปูได้จับสาม
จ้า
หนึ่งสามกับอันสองสามละมานะอืมก็เลยนักกันหนึ่งสามเท่านั้นก็หมายนะเลขไปนะ
อืม จ้า อื ม จ้า
เลขขยันเราเขานะ
ค่ะปู่
อันนี้เลขขยันมันก็มีหกมันบ่นี่เออมีหกอ่ะคือหกห้าหกห้าหกสี่ก็เป็นได้อืม
จ้า จ้าค่ะ
ถ้าเลขขยันบ่หลุดเด้
จับ จ้า
อืมถ้ามันหลุดมากก็จะเป็นเจ็ดห้าเต็มๆเลยนะอ่า
อืมค่ะปู่ค่ะจ้าก็ตามนั้นเด้อ
เลขไง คือเขาเขารัดแมนรัดแนวทางไว้เบิดแล้วนะ
อืม จ้า
อืม
ลัดหน้าลัดหลังไว้เบิดแล้ว
หลุดสูตรคือ แมนถ้าหลุดสูตรคือเป็นเจ็ดห้า
จ้าค่ะคันเดินตามสูตรกันนี่ล่ะเลขขยันเดินนี่ล่ะ
หกเออหกห้าหกสี่นี่แหละเออน่าเล่นนะงวดนี้น่าเล่น
ค่ะปู่ค่ะเอ้ากะสั่นแข่งใดก็ให้โชคให้หมานคือเก่าล่ะเนาะปู่เนาะ
แม่นมันเกี่ยวเขาเออพอได้จ้างเกี่ยวเขาเออให้ญาติโยมมีเงินมีทองใส่เออ
จ้าแม่นค่ะช่วงนี้ จ้าค่ะปู่ สาธุสาธุ
ใกล้ปีใหม่แล้ว
ค่ะนมัสการจ้ะปู่ขอบคุณหลายๆจ้ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร